iPad Pro รุ่นใหม่เจ๋งกว่าเดิมยังไง iPad Pro ออกรุ่นใหม่แล้วทุกคน Apple เปิดตัว iPad Pro รุ่นใหม่ล่าสุดในรอบ 2 ปี Spotlight จะพาทุกคนไปดูกันว่า iPad Pro รุ่นใหม่นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง บอกเลยว่า ว้าวสุดๆ เริ่มต้นกันที่รูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนทุกคนสำหรับ iPad Pro รุ่น 2024 นี้ มาในสีดำ Space Black และสีเงิน มีความบางขึ้น บางที่สุดเท่าที่ Apple เคยผลิตมาเลย โดยรุ่น 11 นิ้วบางเพียง 5.3 มิลลิเมตร น้ำหนักก็ไม่ถึง 500 กรัม ส่วนรุ่น 13 นิ้ว บางยิ่งกว่า บางที่ 5.1 มิลลิเมตร และเบากว่ารุ่นก่อนประมาณ 100 กรัมเลย ใครที่เคยวิดีโอคอลบน iPad ก็คงบ่นกันเป็นเสียงเดียวกัน ว่าลำบากมาก ๆ เพราะกล้องหน้าอยู่ตรงแนวตั้ง แต่สำหรับรุ่นใหม่นี้ กล้องหน้า Ultra Wide คมชัด 12 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมันติดอยู่ตรงแถวนอนแล้ว ส่วนกล้องหลังก็มาพร้อมกับ Flash True Tone ใหม่ ช่วยให้การสแกนเอกสารทำได้ดีขึ้น และยังใช้ AI เพื่อระบุประเภทเอกสารด้วย ซึ่งหัวใจสำคัญที่ทำให้ iPad Pro รุ่นใหม่มีฟีเจอร์สุดปังขนาดนี้ ก็คือชิป M4 คือมันข้ามจากชิป M2 ที่รุ่นก่อนหน้าใช้ไปเลย แล้วถามว่าชิป M4 มันเจ๋งขนาดไหน หลักๆก็คือมันทำให้ iPad Pro ประหยัดพลังงานมากขึ้น มี CPU สูงสุด 10 core GPU 10 core และ Neural Engine ที่ประมวลผลได้สูงสุด 38 ล้านล้านรายการต่อวินาทีเลย ส่วนจอภาพก็เป็น Ultra Retina XDR รุ่นใหม่ สุดล้ำแผง OLED 2 แผงด้วย ควบคุมสีสันและความสว่างของแต่ละพิกเซลได้ลึกถึงระดับต่ำกว่ามิลลิวินาที เพื่อให้ XDR มีความแม่นยำยิ่งขึ้นไปอีก ทำให้ส่วนไฮไลท์แสงจัดจ้านในภาพถ่ายและวิดีโอดูสว่างขึ้นด้วย นี่ไม่ใช่เซลล์ขาย iPad นะทุกคน แต่อยากรีวิวให้ครบไปเลย เพราะว่า iPad Pro รุ่นใหม่นี้ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมชุดใหญ่ไฟกระพริบ อย่าง Apple Pencil Pro ที่มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ใหม่ที่อยู่ในด้าม สามารถรับรู้เมื่อถูกบีบ และจะแสดงชุดเครื่องมือเพื่อให้ผู้ใช้สลับเครื่องมือ น้ำหนักเส้น และสีได้อย่างรวดเร็ว รวมถึง Magic Keyboard ใหม่ ที่บางเบาขึ้น และมาพร้อมกับแถวปุ่มฟังก์ชันสำหรับเรียกใช้คุณสมบัติต่างๆ เช่น ความสว่างหน้าจอ การควบคุมระดับเสียง คือเห็นแล้วมันเหมือนกับคีย์บอร์ดของ MacBook เลยอะทุกคน ที่พูดมาทั้งหมดนี้จะขาดไม่ได้กับราคา โดย iPad Pro 11 นิ้วเริ่มต้นที่ 39,900 บาท และรุ่น 13 นิ้ว เริ่มต้นที่ 52,900 บาท ก็ไปคำนวณกันเอาเองละกันว่าถ้าบวกคีย์บอร์ดแล้วก็บวกปากกาไปแล้ว ราคาทั้งหมดจะอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนใครที่สนใจซื้อแน่ ๆ เตรียมเสียตังค์เนี่ย ก็ไปกันที่เว็บไซต์ของ Apple และใน App Store เร็วๆนี้ได้เลยทุกคน